ก็กลับมาพบกับครูเอหนุมานฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครูเอก็มี ข่าวสาร ดีๆ มาบอกมากมายเลยครับ ก็คือวันนี้เนี่ยครับหลังจากที่วันนี้ครูเอไปงานแถลงข่าวของ พี่สาวคนหนึ่งมาพี่สาวที่น่ารักมากก็คือ มาดามแหววเนี่ยครับ ก็คือ พี่แหววเนี่ยเขาก็ได้จัด งานประกวด Miss Landscape Thailand เนี่ยครับก็คืออยากจะเอาข่าวดีๆมาบอก เยาวชนทุกคนแล้วก็เด็กๆทุกคนที่ชื่นชอบ ในความสวยความงามครับ แล้วก็ อยากจะมาแนะนำเวทีประกวดด้วยว่าเวทีประกวดนี้มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็มี กติกาอะไรบ้างครับนับว่าเวทีนี้เป็น เวทีที่น่าสนใจจริงๆครับ แล้วก็เป็นเวทีที่น่าจับตามองมากๆ เพราะว่าการประกวด Miss Landscape ครั้งนี้เนี่ยได้มีการท่องเที่ยวครับเข้ามาเป็นส่วนร่วม ในการจัดงาน แล้วก็ได้มี สภาวัฒนธรรมอาเซียนเข้ามา แล้วก็มีทูตวัฒนธรรมอีกมากมายครับ ที่เข้ามาร่วมจัดงานในครั้งนี้ครับ ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ ที่แบบสนใจในด้านของความสวยความงาม ด้านของความ เดินแบบ มี character ในการเดินแบบอะไรเงี้ยครับ อยากให้มาสมัครกันเยอะๆครับ เป็นตัวแทนของ แต่ละจังหวัด ซึ่งตอนนี้ มีการสมัครเข้ามาบางส่วนแล้วครับ แต่ที่อยากจะได้คืออยากให้ได้เต็มแบบ 77 จังหวัด ส่วนใครที่ กังวลหรือว่าแบบถ้าสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย จะได้ไหมจะได้ตำแหน่งไหมจะติดแบบ1ใน 10 1ใน 5ไหมอันนี้ก็คุยก็อยากจะพูดไว้แบบนี้ครับ ก็คือการที่เข้ามาเป็น Miss Landscape เนี่ย คือการที่เป็นตัวแทนจังหวัดนะครับ มันก็ได้มีการ present ของแต่ละจังหวัด present ว่าแหล่งท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ทีเนี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดที่เราครับจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนั้นๆนะครับ จริงๆอ่ะเรื่องตำแหน่งอะไรเนี่ยครับบางทีมันไม่สำคัญเท่ากับ การที่เราได้ทำให้คนอื่นนะครับ รู้จักจังหวัดของเรา ซึ่งณปัจจุบันนะครับมีการส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ครูเอก็มานึกถึงเรื่องของนางงามครับ จะทำยังไงให้นางงามกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้ากันได้ ทีเนี้ยพอมาเจอเวทีงานประกวดเวทีนี้ครับ Miss Landscape เนี่ยคือ concept เขาคือนางงามรักโลก ทีเนี้ยในการรักโลกอะครับก็เป็นนางงามที่แบบว่า อนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็ แนะนำสิ่งดีๆของจังหวัดของตัวเองครับเป็นตัวแทนของจังหวัดเป็นทูตของจังหวัดนั้นๆซึ่งเวทีเนี่ยครับเป็นเวทีที่น่าสนใจมากคือบางครั้งเนี่ยทุกเวเนี่ยอาจจะมีการแข่งขันแต่เวนี้อาจจะไม่ใช่การแข่งขันอย่างที่คุณคิดก็ได้บางทีคุณ present จังหวัดของคุณเนี่ย ให้น่าไปเลย มีคนติดตาม มีคนไปท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่คุณจะได้ตำแหน่งนั้นๆอีก ก็ อยากเชิญชวนครับอยากเชิญชวนทุกคนครับให้มาสมัครเวที Miss Landscape ครับ คือเราจะประกวดรอบ final เนี่ยวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นี้ ที่โรงแรมเบนดารินก็ ถ้าใครมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปนะครับสามารถ มาสมัครกับหนุมานฟิล์มได้เลยเดี๋ยวเราก็จะส่งไปประกวดแต่อย่างที่บอกครับเราไปประกวดเนี่ยเรา เน้นเรื่องประสบการณ์เราเน้นเรื่องเผยแผ่การท่องเที่ยวเพราะอย่างที่บอกว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้การท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวครับใครที่มาเป็นนางงามเนี่ย ก็อยากจะให้ present ของจังหวัดของตัวเองให้ดีๆ present บ้านเกิดของตัวเองให้ดีๆเพื่อเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังต่อไปแล้วคนที่ดูเราเนี่ยบางทีเขาดูเราในความสวยความงามของเราเนี่ย แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้จัก จังหวัดที่เราอยู่นั้นๆด้วย ยังไงก็ฝากงานดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ Miss Landscape ก็ให้มา สมัครกันได้เยอะเปิดรับสมัครกันตั้งแต่วันนี้นะครับคือถ้ามาสมัครแล้วเนี่ยคุณก็จะได้สายสะพายได้ตำแหน่งได้มงของจังหวัดนั้นๆ ซึ่งเป็นโปรไฟล์ดีๆเลยครับให้กับเด็กแล้วก็ เยาวชนครับแล้วก็เป็นตัวแทนของ จังหวัดด้วยแล้วก็ได้เผยแผ่การท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยแล้วก็ได้นำเอาซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนั้นๆครับ มาเผยแผ่ทำให้คนรู้จักด้วยก็ ยังไงฝากด้วยนะครับงานนี้สุดยอดจริงๆคือ เราพบกันในวันที่ 29 ตุลาคมหวังว่าจะมีคนมาสมัครเยอะแยะมากมายแล้วก็ครั้งนี้นะครับหนุมานฟิล์มเนี่ย จะสนับสนุนเป็นเงินรางวัลให้กับทางกอง Miss Landscape ด้วยสำหรับคนที่ทำแคมเปญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่มีแบบยอดคนดูมากที่สุด แล้วก็ยอดคนที่กดไลค์มากที่สุด เราจะ ให้ทั้งหมด2รางวัลเราจะให้รางวัลเป็นเงินสดด้วยแล้วเราก็จะให้ ผู้ที่ชนะเนี่ย มาเรียนการแสดงกับทางค่ายหนุมานฟิล์มและแถมยังได้เป็นนักแสดงของทางค่ายด้วยครับ ก็ใครได้ฟังขนาดนี้แล้วก็อยากเชิญชวนนะครับให้ทุกคนมา สมัครงานนี้ทางค่ายหนุมานฟิล์มสนับสนุนเงินรางวัลให้กับ นางงามรักโลก Miss Landscape สำหรับคนที่ทำแคมเปญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดนั้นๆแล้วก็เอาลงสื่อโซเชียลมีเดียของทางค่ายหนุมานแล้วก็ มีจำนวนผู้ติดตามมีจำนวนผู้ที่แบบเข้าไปถูกใจมากที่สุดแล้วก็ วิวมากที่สุด อันเนี้ยทางค่ายหนุมาน จะให้รางวัลในวันที่ 29 ตุลาคม ถ้าเกิดใครพร้อมก้าวเข้ามาเลยครับแล้วพบกันครับ